ส้มหรือเปล่าแต่ดูโดยรวมอาจจะสวยก็ได้ลองใส่มาเลยดีเดียอะไร
ไม่แน่ชุดนี้อาจจะดังนะ ว่าก็ดังมาแล้วไง
มันดูเป็นชุดเดินแบบดีนะ ฉันว่ายูริไหนบริเอตามคุณจะเลย
นั่นบอกเพราะวันนั้นเขาวัดให้เราดูเลย
ใช่แต่ว่ายูริ
สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ประจวบสิไปสมุยแต่ว่าบ้านหอดสมุยอยู่มันไก่แห้งเลยเบรกนอนอยู่สมัยประจวบพี่น้อง บัดเนี่ยมืออื่นสิไปแสดงอยู่สมุยสคริปต์ใหม่ชุดใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเนี่ยกำลังบริษัทตัดชุดมาให้ใหม่ น้ำตาลเหมือนมาก
รู้ได้ไหมนะ
เหมือนคุณแม่จักรจันทร์ดาภัยมาก
แล้ว ชุดใหม่พี่น้อง หันหลังหันหลัง
อย่าเฝ้าคนเจ้า
ชุดใหม่ครับพี่น้องสั่งตัดใหม่
ลงผิวไม่ได้มันจะเปื้อน
กำลังจะแจกชุดครับผม มา
ตื่นเต้นเลยขนาด
ก็คือหมายความว่า
เลือดเลือดเลือดโตเกียว ไล่บ่คือกันตัวนี้พี่น้อง บรรยากาศครับ
เจนี่มานี่สิ ใส่แขน
แม่เซมกำลังแบบใส่เบิ่งว่าใส่ได้บ่
แต่ขยายให้ได้อยู่แต่แม่เนาเพราะทำมาเผื่อขยายอยู่ แต่เอวได้
สีม่วง คือทิ้นจังรอชุดวันนี้
แม่นครับ
พอดีเจนี่
รอดสุดอยู่รอดแม่ยิ่งเร็วๆกันบ่ใส่บ่เนี่ย เหย้าน้ำพี่น้องเล่นโซฟากับซี่แกมจะมาเหย้ากับผม
จึงมาก อย่าเห็ดดำเด้อ
โชว์อิมิจู
สเต็ม
น้ำตาล
สเต็มหน้าอกมัน
น้ำตาลสู้มากลูก
ไม่มันรูดมาอันนี้ซิ
เป็นกับเสื้อเหรอมีเสื้อซ้อนหรือเปล่าสงสัยมันครับเพราะเสื้อแน่เลย
อันนี้ล่ะอันนี้คือ
ทำไมถึงเลือกสีนี้ครับผม
เพราะว่ามันเป็นลายที่แบบว่าสวยมากกำลังดัง เราเลือกอะไรดังๆเราเลือกมาใส่อะไรที่มีกระแสอะไรที่แบบปังๆเราเอามาให้โตเกียวมิวสิกใช้หมด
เอาขึ้นอย่างนี้สวยกว่าไหมสวยกว่าเอาลงนะ
ไหน
เอาลงนะ
ใช่เอาขึ้นเป็นเอาเป็นขึ้นเป็นพุ่มซะ
เอาขึ้นเป็น
สแตมดูดีมากลูกวันนี้แต่งหน้าก็ดูดี
วันนี้ไม่ได้แต่ง
เอ้าเกิดอะไรขึ้นวันนี้กับหน้าหนู
วันนี้หน้าสดค่ะ
อุ้ยสดมาก
ไม่ตอนที่ทะเล
เจอกันครั้งแรกก็สดเลย
ทะเลไม่สด
ของคุณยี่ห้ออะไรตอนทะเลอ่ะ
ล่มอันคุบขี้เทาเขาไม่ได้แต่ง
ไม่อันนี้ไม่ต้องใส่สะโพก
เขาล่มคุบขี้เทา
มีสะโพก
อาจจะต้องพยายามดึงให้มันลงมานิดนึงเนาะให้มันแบบว่าได้ชุดได้อะไร
สาวๆครับ คุณแม่แจกเลยไหม
แจกเลยค่ะ
เอาเลยครับผม
อันนี้ของบอส
ของบอส
เล็กสุดเอ็มใช่ไหมครับ
อันนี้ของบอสโอ้คือสิคือเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
สวยมาก
อันนี้เราไปซื้ออยู่ขอนแก่นเลยนะ
เหมือนจะไปปารีสเลยค่ะ ไปแข่งโอลิมปิกด้วยกัน
ใช
โอลิมปิกเหร่อ
เรารักประเทศไทย
เรา reference จากปารีส
เรารักประเทศไทย
ปารีสดังเหรอ เดี๋ยวโตเกียวดังต่อ
บอสจะไล่ไปขึ้นครับเดี๋ยวสิภาพเอามาเก็บไว้ก่อน
ไหนซีแกมที่ไหนลูกดูซิ
ใส่ทำไหนแม่เลยไหมครับ
จัดแจงหน่อยแม่แซมดูซิ
นี่เอาไม่เซ็น ปาด
เสื้อเด้อ
ใส่พรุ่งนี้
ใครไม่ได้เสื้อไม่ให้ขึ้นเวทีนะครับ
มีอะไรเอาเหรียญมาป่ะนี่
เบอร์ L
ปาด
อ่ะชิจ้า
ชินจัง ค่ะเบิ้งกันหน่อยชินจัง ชอปเปอร์ ซัปเปอร์ L ก่อน M
M
เอาคุณจังไหนว่าจะใส่ชุด
คุณแม่ก็เงียแตกแล้วนะครับคุณแม่
อยากเห็นขาอ่อน
พายุ พายุถามเบิ้งกันหน่อย
มาใส่ฝุ่นผ่านอะไรเขาต้อง
คือมาเห็นออกมาเห็นเบิ้งในว่าใส่ชุดไหนน่ะ
พี่กีตาร์
เป็นสีไหนต้องตรวจกับพี่มาเดียว
พี่กีตาร์
เบอร์
น้องโลอี ลีโอ แมนแมนหน่อย บอล พี่วีท
ใครอีก
อะไรอ่ะตัวนี้หน่อย
เหลือไปนี่ยูริมีอยู่บ่
มี
ยูริ
ยูริกับใคร
ไม่แน่หรอ
มาเอาเสียไหม
พี่เมียว่าจะพูดหลาย
เหลือไป
เรามองไปเราแบบ
เหลือยูริกับใครคนหนึ่ง
เดี๋ยวมันสลับพี่เจนนี่ได้ไง
มาเอาเสียเร็ว
แล้วชุดสีดำ
ๆเอ็ม ใส่เบิ้งกระทู้บานนี่ ถ้าเบิ้งบานนี่
คือแบบว่าเป็นงานแบบของงานภาครัฐ
อาจจะไปโอลิมปิกกัน
แม็กล่ะ
พี่แม็กอยู่ไหนนี่
แม็กอยู่ไหน
ใส่ได้เหรอแม่
ใส่ดูหน่อย
แม็กอยู่ไหน
นี่สิประมาณนี้
ถ้าใส่แล้วมันไม่เข้าเลย
ซีแกมใส่เบิ้งดู
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเสื้อตัวใหม่
อ๋อ
ไม่มีชุดนะ
น่ารัก
ไลฟ์สดเหรอคะถ่ายคลิป
คลิปครับบรรยากาศอาจารย์นักดนตรีครับมารอประชุมครับผม
อาจารย์ดนตรีก็ใส่ชุด
ชอบยูรีท่าเบิ้งกระดูใส่เบิ้งเลย ปัดหัว จะไปแข่งโอลิมปิกเหรอ
นั่งรถจนอ้วกแน่ๆเลย
พี่กีตาร์พี่กีตาร์ก็ไม่ยอม หุ่นกำลังจะชีนกำลังจะเปิด
ได้ไหม
ได้ งามนี่
ใช่
เดี๋ยวอันนี้กางเกงมาแม่
ไปใส่มา
กางเกงบ้า
เกรงครับผม
ห้ามดำนะครับห้ามเป้าแตกครับผม
เดี๋ยวมากอีกตัวหนึ่งอยู่
ห้ามเป้าแตก
อันนี้มี
แม็ก
พี่แม็ก
พี่แม็กแต่อันนี้ของบอสไหนบอสบอสอยู่ไหน
มาดูนี่ครับ
บอสอ่ะอันนี้แม็กโอเค อันนี้ของบอสไว้นี่นะคะ
อันนี้แม็กเหรอ
แม็กค่ะ
พี่แม่ครับ
วิทย์
พี่วิทย์ครับผม
วิทย์กับกีตาร์ ใช่ค่ะ
สวรรค์สุด ขาวจัวเห็นแม่ที่นี่ค่ะเบิ้ง
คีนล้อเบิงเด้อค่ะพี่น้อง
คุณแม่เหมือนอาบน้ำใหม่เลย
ใช่ อาร์ตกับกล้อง
อาร์ตกล้อง
อาร์ตกล้องค่ะ ชินจังหรือเปล่า29กับบอล
นี่แกมานี่เร็ว
บอล
มันไปไหนล่ะ
มันได้เหรอ มันไม่สวยนะไปเปลี่ยนห้องน้ำเลย
มานี่ก่อน
ใส่เบิ้ง ยูรีกับใส่เลยก็ได้เป็นบ็อกเซอร์อยู่ใส่อย่างไร บอล สีแกมมีป่ะนี่
สงสัยหนูจะได้ใส่กระโปรง
พี่แกมก็ใส่กระโปรงใช่ไหมที่แม่บอก
หนูไม่ได้เอามา
จะประมาณนี้ครับ
แม่บอกแล้ว
ชุดใหม่ฝากเด้อพี่น้องพูดนะ ใส่คือขักมาคู่ ป้อนกับลูกบัน บ้าง เบิ้งยูรีหนีใส่ อย่าลืมถังขยะเด้อนี่ โอ้ โอ้ยคือว่าใส่ทับรถถอดเสียง ไม่เอานะครับเราเห็นผู้ใส่ถอดเสียก็ได้
ถ้าเป็นกางเกงดำเขาได้หลายสวยไหมครับ
เบิ่งก่อนซื้อมาให้แล้ว
ต้องใส่เบิ้งทั้งสองแบบ
รอติดตามนะครับ รอติดตามคอลเลคชันใหม่ คอลเลคชันใหม่คอลเลคชันดัง ชุดนี้ดังทั่วโลกเจอกันโตเกียวมิวสิก23สมุยจ้า วัดบ่อผุด